เออนั่นละ
วิธีลองนะครับเมื่อลูกค้าซื้อ
5,900ลดอีก 2,000
Freestyle ที่เอาเข้ามาใกล้ๆเลยเออนั่นแหละเข้ามาใกล้ๆยืนนั่งก็ได้
เครื่อง non move อันนี้เครื่อง non move สาขานะนี่ เออเครื่อง non move สาขานะนี่ แต่จริงที่ลองที่มันสบายกว่านี้ก็มีนะ
เดี๋ยวรอ ให้มันโหลดแอปก่อนมันโหลดแอปอยู่นะ โหลดแอปแป๊บนึงโอเคมาแล้ว YouTube YouTube เสร็จก็จบแล้วล่ะ ถอย4เมตรได้100นิ้ว ถอย5เมตรได้120แต่ว่าแสงมันจะ drop ถ้าปิดไฟจะเด่นทันที นั่นคือหลักการของ โปรเจคเตอร์นะจ๊ะ 8K ไปเลย ของแถมเยอะแยะ เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชายดูได้เลยครับอันนี้ผมต่อ YouTube อยู่เนาะ
อ๋อ YouTube อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นผมกลับมาตรงนี้นะครับ ผมได้เสนอเครื่องนี้เคยศึกษา
สั่งงานผ่านเสียงอะไรได้ปกตินะครับ ก็เหมือนทีวีนั่นแหละ แค่ไปทำให้มันมืดภาพมันก็จะเด่นเอง ถอย4เมตรได้100นิ้วถอย5เมตรได้120แต่ว่า120มันอาจ จะเขาเรียกว่าต้องมืดนิดนึงมันถึงจะเด่น
อ๋อ
ครับผม
ก็ปกติก็ปรับ
ใช่
โฟกัส auto แล้วก็ปรับคางหมู
โฟกัส
auto นะ แต่ตัวคางหมูเราเข้าไปเซตต่างหากได้นะครับ
ใช่ ก็เดี๋ยวนะลองวิดีโอเกไอ้นี่ก่อน Top Gun Maverick ครับ Avatar A Way of Water
ไอตัว5,900มันลดถึง2,000นะ ก็เหลืออยู่ประมาณ3,900นะครับ
3,900
ไอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้เหรอครับ
ใช่
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพันเทพวันนี้เราจะมา
ก็อันนี้จะเป็นราคาปกติไม่มีเงินเนาะแล้วนี่จะเป็นราคาที่ได้ลด
spoil หนังเรื่อง Avatar The Way of Water
อย่างตัวเนี้ย 2,990 2,990 2,990ก็ลดอีก1,000เหลือ6,900ใช่
อวตารวิถีแห่งสายน้ำ เรื่องราวของเจคซัลลี่และครอบครัวที่ต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามครั้งใหม่จากคนจากฟ้าที่กลับมาแย่งเอาทรัพยากรธรรมชาติบนดาวแพนโดรา
โอเคพี่หนุ่มเอาลงได้เลย เรียบร้อยแล้วจะพาลูกค้าไปจ่ายเนาะคุณผู้ชายปิดก็ปิดธรรมดาได้เลยครับ
และการกลับมาไล่ล่า
โอเค เก็บใบเสร็จเก็บ